หนีจากห้องสอบสวนขณะถูกใส่กุญแจมือ ผู้ร้ายอย่างเชี่ยว วิดีโอน่าตกตะลึงแสดงให้เห็นว่าผู้ต้องสงสัยคดีฆาตกรรมได้ทำการหลบหนีขณะอยู่ในการดูแลของตำรวจใน LAS VEGAS ได้อย่างเชี่ยวชาญ อลอนโซ เปเรส วัย 25 ปี ถูกนำตัวเข้าห้องขังเมื่อวันที่ 2 กันยายน หลังตกเป็นผู้ต้องสงสัยคดีฆาตกรรม เขาถูกทิ้งให้อยู่ตามลำพังในห้องสอบสวน โดยใส่กุญแจมือข้างหนึ่งติดกับโต๊ะ แต่อลอนโซกลับสามารถบิดหลุดออกมาจากกุญแจมือจนได้ เมื่อเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจ อลอนโซก็แกล้งทำเป็นเหมือนยังถูกใส่กุญแจมืออยู่ แต่พอเจ้าหน้าที่ออกไปเท่านั้นแหละ เขาก็ได้ผลักเก้าอี้ติดกับผนัง ก่อนจะปีนขึ้นไปแล้วก็หนีออกจากอาคาร เขาพบรถที่จอดอยู่ด้านนอกก็เลยขโมยรถแล้วหลบหนีไปได้สำเร็จ เจ้าหน้าที่ใช้เวลาเกือบ 40 นาที กว่าจะรู้ว่าอลอนโซได้หายตัวไปแล้ว พวกเขาใช้เวลาตามหาผู้ต้องสงสัยรายนี้นานถึง 4 วันกว่าจะพบตัว อลอนโซถูกจำคุกในข้อหาฆาตกรรมโมฮัมเหม็ดโรบินสัน หลบหนีการจับกุม และขโมยรถ เมื่อวันที่ 27 สิงหาคม ผู้หญิงรายหนึ่งได้โวยวายที่แมคโดนัลล์สาขานอร์ท LAS VEGAS เนื่องจากไม่พอใจที่เหยื่อไม่ได้เปิดประตูให้ แล้วเธอก็ได้ไปฟ้องอลอนโซซึ่งเป็นแฟนหนุ่ม ก่อนที่ผู้ต้องสงสัยรายนี้จะยิงโมฮัมเหม็ดจนเสียชีวิต ยังจำกันได้หรือเปล่าเอ่ย อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ